ใครที่กำลังหาบ้านหลังเล็กๆ กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมพามาชมบ้าน 270 ตารางเมตร กับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ3บวก3ที่จอดรถบนพื้นที่ดิน 145 ตารางวา หลังนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวสินจาก QDHouse นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาชมบ้านนะครับ 2 แปลงสุดท้ายที่โครงการ QDHouse เซนต์เนเจอร์ 9 เทศบาลตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ หลังที่ผมพาเพื่อนมาเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะครับ ก็คือบ้านนะครับที่มีชื่อแบบบ้านว่าคลาสสิกแพทริเซียนะครับ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 พื้นที่จอดรถนะครับ บนพื้นที่ใช้สอย 270 ตารางเมตรครับ สร้างบนที่ดินขนาดถึง 145 ตารางวาครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านแบบสไตล์โมเดิร์นฟิวชั่นนะครับ เชื่อว่าเพื่อนไม่เคยเห็นบ้านสไตล์นี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ หลังนี้ฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับ เป็นแปลงมุมที่อยู่ด้านในสุดนะครับ หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ ข้างๆบ้านเนี่ยฝั่งนี้เป็นทิศใต้นะครับ ลมพัดเข้าตลอดเลยนะครับ นี่บ้านจะเป็นลักษณะหน้ากว้างๆแบบนี้นะครับ ยาวๆไปเลยนะ นี่เป็นแปลงมุมนะครับ ท่านเพื่อนเข้ามาจากหน้าโครงการก็คือเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็สามารถขับรถวนออกทางนี้ได้เลยนะครับ สบายๆเนาะนี่ เดี๋ยวเรามาชมฟังก์ชันของบ้านหลังนี้กันนะครับ ว่าที่บอกว่า3บวก3ที่จอดรถได้เป็นยังไงนะครับ นี่ผมเดินเข้ามาที่ที่จอดรถแล้วครับ ที่จอดรถนะครับ สามารถจอดรถยนต์ในร่มได้ 3 คันนะครับ บนที่จอดรถที่เขาทำเป็นลักษณะแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะครับ ได้ 3 คัน แล้วก็จอดภายนอกได้อีก 3 คันนะครับ เท่ากับว่าหลังนี้จอดรถยนต์ได้ 6 คันในรั้วของตัวเองนะครับนี่แบบบ้านหลังนี้นะครับเขาทำเป็นคลาสคลาสสิกนะครับ ซึ่งเป็นคลาสสูงสุดที่ทาง QDHouse ได้ทำบ้านมานะครับ ก็คือทำเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ดีกว่าทั่วๆไปนะที่เราทำกันนี่อันนี้คือบริเวณที่จอดรถนะครับ จะเห็นว่ามันแบบสูงแบบอลังการมากๆนะครับ เพื่อนๆคือใหญ่จริงๆ ผมยอมรับเลยว่าหลังนี้ใหญ่มากๆนะครับนี่ชมกันนะครับว่าสวยแค่ไหนนี่อันนี้เป็นบริเวณพื้นที่ดินด้านข้างบ้านนะครับ จะเห็นว่ามันแบบใหญ่มากนะเพื่อนเดี๋ยวผมลองมาอยู่มุมนี้ก่อน นี่ ดูพื้นที่ดินข้างบ้านนะครับ ใหญ่จุใจเลยนะครับเพื่อนๆในงบประมาณ 5 ล้านกว่าบาทเนี่ยผมบอกเลยว่าหายากมากๆเลยนะครับ ในวินาทีนี้นะ นี่ดูวิวเขา นี่วิวเขาหลังบ้านนะครับ ช่วงนี้อากาศปิดนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยเห็นดอยเท่าไหร่นะ แต่จริงๆตรงนี้เป็นบริเวณที่เห็นดอยชัดมากๆ สวยมากๆนะครับ นี่บริเวณ วิวหน้าบ้านนะครับ มันมีพื้นที่เหลือเยอะมากๆนั้นเพื่อนเหลือเยอะจนเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ มันเยอะจริงๆนะ มีตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ นะครับ แล้วก็ มีตรงนี้นะครับที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ เนี่ยมีพื้นที่ทำสวนเยอะมากๆนะครับป้าเดี๋ยวผมจะพาไปชม ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะครับ เริ่มต้นมานะครับ เดินจากที่จอดรถเข้ามาจะเจอห้องนี้นะครับ เป็นห้องสี่เหลี่ยมๆนะครับ อันนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับเพื่อนๆที่เขาทำเป็น ลักษณะกึ่งๆ อยู่ในตัวบ้านเลยนะครับ มีการใส่หลังคาอะไรให้เรียบร้อยเนาะ มีช่องแสง 3 จุดนะครับ 4 จุดรวมประตูด้วยนะครับ ห้องนี้นะครับเขาไว้ทำเป็นห้องรับรองข้างนอกนะครับ หรือว่าใครจะเป็นห้องเลี้ยงลูกห้องอเนกประสงค์อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ หรือสายตี้จะทำเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้นะครับ ถือว่า ขนาดพอควรเลยนะ วางโซฟาได้ติดทีวีเข้าไปนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปชมด้านในบ้านนะครับ เดินขึ้นมานะครับ หลังนี้เป็นบ้านยกพื้นสูงนะครับ แล้วก็เล่นฝ้าเล่นระดับได้สวยมากๆนะครับ นี่ตกแต่งบล็อกช่องลมสวยๆแบบนี้ อันนี้วิวข้างบ้านนะครับ เนี่ยเป็นเหมือนเราสามารถเอาต้นไม้มาปลูกแต่งสวนตรงนี้ได้นะครับ เป็นช่องแสง ที่แสงมันสาดลงมาได้ที่พื้นนะครับ เดินเข้ามานะครับโซนแรกจะเป็นโถงต้อนรับนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถมา built-in ใส่เฟอร์นิเจอร์สวยๆ ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะผมจะเริ่มพาชมจากโซน living ก่อนนะครับ นี่อันนี้เป็น living นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยโซนดูทีวีนะครับ แล้วก็ โซนรับประทานอาหารนะครับ ตรงนี้นะเขาติดเป็นฝ้าหลุมให้หมดเลยนะครับ เล่นระดับเล่นฝ้าสูงมากนะครับ แล้วก็ ตัวฝ้าเพดานอ่ะ คือสูงแบบ สูงมากๆ เดี๋ยวผมขึ้นขนาดให้ดูนะครับ ความสูงตรงโถงนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่ามันสูงมากกว่า 3 เมตรแน่นอนนะเพื่อนๆนี่นะครับ เดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้รับประทานอาหารนะครับ เสร็จแล้วจะมีโซนนี้ครับเป็นครัวนะครับที่เป็น double counter นะครับ แบบนี้นะ มีครัวให้สองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งนะ ก็จะมีฟังก์ชันตามที่ผมเห็นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ทำอาหาร cooking นะครับ ก็คือมี hood ดูดควันเตาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น sink สองหลุมหนึ่งพัก แล้วก็โซนเตรียมอาหาร ตรงนี้วางตู้เย็นนะครับ เดินออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับ จะเจอโซนที่ หลาย ๆ คนทวินหานะ ก็คือโซนซักล้างที่เป็น ต่อเติมออกไปแบบนี้ครับ แยกออกจากตัวบ้านเนาะนี่ ตรงนี้ก็มีน้ำดีน้ำทิ้งปลั๊กมาให้เป็นห้องแบบห้อง laundry เลยนะครับ ที่เขาทำมาเป็นแบบ ปิดครึ่งนึงเปิดครึ่งนึงนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเปิด แล้วก็ฝั่งนี้เป็นก่อเป็นตัว L เป็นฝั่งปิดนะครับ ซึ่งดูดิดูหลังนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินมาจาก ที่จอดรถนะครับ เพื่อนๆสามารถเดินเชื่อมผ่าน ระเบียงที่เขาเตรียมมาให้แบบนี้ได้นะครับ อันนี้โรงรถเนาะอันนี้คือห้องอเนกประสงค์เมื่อกี้นะครับ เดินปุ๊บนะครับเขาทำเป็น เทปูนนะครับ แล้วก็ทำเป็นทางเดินมาให้ตรงนี้นะครับ ปุ๊บเนี่ยครับเราสามารถเดินเข้าบ้านทางนี้ได้นะครับ เผื่อว่าถ้ามี maid มีแม่บ้านนะครับ ไม่อยากให้เขาเดินผ่านห้อง living นะครับ สามารถให้เขาเดิน ผ่านระเบียงข้างหลังบ้านอ้อมมาได้นะครับ นี่ นะครับ นี่ บริเวณ blank ๆนะครับ เป็นวิวนานะตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างบ้านนะครับ ชอบอยู่คนเดียวชอบชิลๆเนี่ยครับมานั่งตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นบริเวณระเบียง p r i v a t ข้างๆบ้านนะครับ ดูเขาตกแต่งบัวนะครับ สวยมากๆเลย อันนี้บ้านเพิ่งได้ประมาณ 70%นะครับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ยังเหลืองานเก็บรายละเอียดอะไรอีกเยอะนะครับ งานปูกระเบื้อง งานทาสี ผมคิดว่าประมาณถ้าเร่งจริงๆประมาณเดือนหนึ่งนะครับถึงจะเสร็จนะครับ เพราะว่าสเกลบ้านมันใหญ่เนาะ 270 ตารางเมตรนะครับ และนี่คือส่วนของ เรียกอะไร Entertainment Zone นะครับ ต่อไปผมจะพาไปชมห้องนอนนะครับ บ้านหลังนี้เป็น Double Master Bedroom นะครับ ก็คือมีห้อง Master 2 ห้อง พาชมห้องไหนก่อนดีพาชมห้องนี้ก่อนดีกว่านะครับ ห้องนี้นะครับเป็นดูเพื่อนๆดูเขาทำเป็น โถงสูงนะครับ ประมาณ 4 เมตรกว่านะ เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย อันนี้ประตูนะครับ เพื่อนนึกภาพตามนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้เป็นประตูนะครับ จะเจอซุ้มโค้งตรงนี้ อันนี้เป็นโซนบริเวณที่นอนเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก่อนจะเข้าห้องนอน จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือโซนที่ไว้สำหรับทำตู้เสื้อผ้านะครับ หรือใครจะทำเป็น walk-in closet นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ก็จะตรงกันข้ามกับห้องน้ำนะครับ เพื่อนๆดูห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ ห้องน้ำเขานะครับ มีมาให้ในตัวเลยนะครับ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนนอนนะเพื่อนๆดูนะโซนนอน โซนนอนคือนอนจริง ๆ นะครับ มีฟังก์ชันนอนเท่านั้นเลยนะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วเพื่อนๆดูช่องแสง โอ้โห จะสูงเลยขนาดนี้ นะ <laughs> ครับ อันนี้คือบริเวณ ห้องนอนนะครับ ที่ตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยไว้ทำงานได้นะครับ มีโซนสำหรับวางโต๊ะทำงาน เผื่อนั่งเล่นเกมในห้องอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือนอนอย่างเดียวนะครับ ซึ่งจะบอกว่าช่องแสงใหญ่มากๆนะ ถ้าเพื่อนๆนอนห้องนี้จริงๆอ่ะกลางวันคือเปิดผ้าม่านเปิดอะไรนี่คือแบบสว่างโดยแบบไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ นี่ ต่อไปเป็นห้องนอนที่2นะครับ เป็น Master Bedroom ที่2นะ แต่อันนี้ใหญ่ๆยาวๆนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะเจอกับห้องนอนนี่นะครับ มีห้องน้ำในตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มีโซนแต่งตัวให้เหมือนกันนะครับ walk in closet ให้เหมือนกันก็คือเดินเข้าประตูมาตรงนี้ก็มาแต่งตัว มีbuilt-in ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัวให้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น double master bedroom นะครับสำหรับครอบครัวใหญ่เนาะหรือว่ามี 2 ครอบครัวในบ้านหลังเดียวกันนะครับ เดินมาที่โถง ตรงนี้เป็นโถง ตรงนี้เป็นรับประทานอาหารนะครับ ทวนอีกครั้ง ถ้าจะเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำในตัว นะครับ แล้วก็ห้องนอนสุดท้ายก็คือห้องนอนที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับ ติดกับห้องน้ำเลยนะ เป็นห้องนอนลักษณะยาวเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นวิวเขาวิวดอยด้วยนะ นี่ ตรงนี้เป็นวิวหลังบ้านนะครับ เป็นวิวหลังบ้าน ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมาทำเป็นสวนอะไรตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น ฟังก์ชันที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ เหมือนแบบว่าใครที่กำลังหาบ้านแบบเท่ๆนะครับ ไม่เหมือนใครแล้วก็สไตล์แบบ เรียบหรูแบบนี้ก็ผมแนะนำให้มาชมหลังนี้นะครับ สรุป ฟังก์ชันทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ รหัสจะเป็น SEN 09-021 นะครับเซนเนเจอร์ 9 แปลงที่ 21 นะครับ เป็นบ้านแปลง 2 แปลงสุดท้ายของโครงการแล้วนะครับ ที่เหลือเราขายไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในซอยที่เป็น private นะครับ ก็คือเป็นตัว U นะครับ European Zone ของเรา เข้าออกวนออกได้เลยนะครับ สะดวกมากๆนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ3บวก3ที่จอดรถนะครับ พื้นที่ใช้สอยรวม 270 ตารางเมตรนะครับ ใหญ่มากๆนะครับ ตั้งอยู่บนที่ดิน 145 ตารางวาแปลงมุมนะครับ นี่และเพื่อนๆนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้นะ ราคานะครับเพียง 5,530,000 บาทนะครับ ราคานี้เราฟรีโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีของแถมให้พวกแอร์พวกนี้ จุใจมากๆนะครับ และเพื่อนๆนะ ที่อยากมาชมบ้านหลังนี้ตัวจริงนะครับ สามารถติดต่อผมมาได้ที่เบอร์เดิมเลยครับ ผมยังไม่เคยเปลี่ยนเบอร์นะ 0947484141 ครับ ผมยังมีบ้านอีกหลายแบบให้ชมนะครับ แล้วก็หลายทำเลด้วยไม่ว่าจะเป็นสันทรายสารภีท่ารั้วสันกำแพงลำพูนนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นแค่ 1.98 ล้านเท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังหาบ้านเชียงใหม่อยู่นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยครับ ต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่ แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น